OXXI CHANNEL สนับสนุนโดยสายการบินไทยเวียดเจ็ต skyfun vietjetair com โรงแรมชฎาแอทนครในเครือชฎากรุ๊ป
Hi Oxy News Oxy News Oxy News Hi Oxy News กองทัพภาคที่ สี่ เน้นโปร่งใสเป็นธรรมทุกขั้นตอน ในการคัดเลือกบุคคลเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหาร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พื้นที่ภาคใต้ ที่สโมสรรื่นฤดี ค่ายวชิราวุธ อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช พันเอกอนุสรณ์โออุไร รองเสนาธิการกองทัพภาคที่ สี่ ลงพื้นที่ตรวจความเรียบร้อย และให้กำลังใจนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆ รวมถึงผู้ปกครอง ในขั้นตอนของการตรวจร่างกาย เพื่อคัดเลือกบุคคลเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหาร ในส่วนของกองทัพบก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นแบบเฉพาะกลุ่ม ขั้นที่ สอง เน้นความโปร่งใสเป็นธรรมในทุกขั้นตอนการปฏิบัติ โดยมีการตรวจร่างกายสถานีต่างๆ ประกอบด้วย ตรวจอายุรกรรมหัวใจ ตรวจความสมบูรณ์ของร่างกาย ตรวจหู คอ จมูก ตรวจทันตกรรม และตรวจจักษุกรรม ในการนี้ได้รับการสนับสนุนทีมแพทย์พยาบาล และเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธ ในการตรวจร่างกาย เพื่อให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์การคัดเลือกที่ทางกองทัพบกกำหนดต่อไป
สนับสนุนข่าวโดยสายการบินไทยเวียดเจ็ต skyfun vietjetair com โรงแรมชฎาแอทนครในเครือชฎากรุ๊ปสำนักงานจัดหางานจังหวัดนครศรีธรรมราช